สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่ suthichai live อีกช่วงหนึ่งครับ ภาพนี้เป็นภาพที่สำนักข่าว ABC อเมริกา บอกว่านักข่าวเขาได้รูปนี้มาบนเครื่องบินนะครับ นี่เครื่องบินจากสนามบินนานาชาติคาบูที่อัฟกานิสถาน คนอัฟกานิสถานเป็นพันเป็นหมื่นกำลังครับวิ่งมาที่สนามบินเพื่อหนีตาลิบันที่เข้ามายึดเมืองหลวงได้ เมื่อวานนี้ครับ เป็นภาพจลาจลโกลาหลที่สนามบินประวัติศาสตร์ และมีคนเสียชีวิตด้วยครับ มีภาพข่าวที่บอกว่าเครื่องบินขนส่งของสหรัฐ C-1223 ที่ส่งไปขนคนของเขากลับเนี่ย ปรากฏว่าคนอัฟกานจำนวนมากวิ่งไปที่สนามบิน ไม่รู้ละมียามเยิมอะไรสกัดกั้นก็ไม่ฟังเสียง วิ่งแห่กันเข้าไปเพื่อจะขอขึ้นเครื่องบิน เครื่องบินจุไม่ได้ครับ เครื่องบิน take off ไปแล้วมีคนเกาะอยู่ตรงล้อหล่นลงมาครับ รายงานขณะนี้บอกว่าเสียชีวิตไปประมาณ 5-7 คน เกาะล้อเพราะว่านึกว่านักบินคงจะเห็นใจ ก่อนจะ take off มาดูแล้วบอกโอ้เครื่องบินขึ้นไม่ได้ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งภาพนะครับ ภาพที่เครื่องบินกำลังลงมาแล้วเนี่ยแล้วก็กำลังจะ take off เนี่ยเพราะว่าขนคนของเขากลับ แต่ว่าคนอัฟกานิสถานจำนวนมาก บอกว่าขอไปด้วยขอไปด้วย นี่เลยครับ มันก็เลยเป็นภาพที่น่ารันทดเป็นอย่างยิ่งหนีตายเลยครับ ต้องใช้คำว่าหนีตาย นี่แหละครับ นี่คือเครื่องบินขนส่งของ US Air Force มาลงที่สนามบินนานาชาติกาบูเมืองหลวงอัฟกานิสถาน ปรากฏว่ามีอยู่ลำหนึ่งครับ หนียังไงก็ต้องยอมให้ขึ้น ก็มีอยู่จำนวนหนึ่งที่ขึ้นไปบนเครื่องบิน แล้วก็แน่นกันขนาดนี้สำนักข่าว ABC ใช้ภาพนี้บอกว่า this image obtained by Defense One เนี่ยบอกว่าเป็นรูปที่โชว์ hundreds of people packed inside one plane บอกว่าหลายร้อยคนเนี่ยอัดแน่นอยู่ในเครื่องบินลำหนึ่ง And thousands of Afghans rush to the Kabul airport trying to flee the country. ชาวอัฟกานเป็นพันหลายพันคนวิ่งกันจ้าละหวั่นไปที่สนามบินคาบู พยายามที่จะหนีออกนอกประเทศ เพราะว่าภาพตัดไปที่ ทำเนียบประธานาธิบดีของอัฟกานิสถานนั้น แกนนำสำคัญของ ตอลิบันไปยึดอำนาจและประกาศออกแถลงการณ์แล้ว เห็นสองภาพสองมุมนี้ไหมครับ เพราะว่าประชาชนชาวอัฟกานจำนวนไม่น้อยมีความกลัวมากว่าตอลิบันมายึดครองประเทศแล้วเนี่ย จะใช้วิธีการปกครองประเทศลักษณะที่เข้มข้นเคร่งครัด แล้วก็จะจัดการกับคนที่เขาสงสัยว่าอยู่ข้างรัฐบาลเก่า <coughs> ตัวประธานาธิบดี อัชรัฟ กานีก็หนีไปแล้วครับ <coughs> หนีไปเมื่อไม่กี่ชั่วโมง ก่อนที่ <coughs> กองทัพตอลิบันจะบุกเข้ามา ยึด คาบูสำเร็จโดยไม่มีการต่อสู้ มีภาพนี้ครับ ภาพ <coughs> ที่ล้อของเครื่องบิน ไปคนไปเกาะตรงนั้นนะครับเห็นไหมครับ แล้วหล่นลงมา <coughs> ตัวเลขบอกว่าตายไป7คน แสดงว่าไปเกาะที่ล้อบ้างเกาะที่ปีกยังไงเป็นไปไม่ได้นะครับที่นักบินจะไม่รู้แต่ก็คงจะจ้าละวันถึงขั้นที่ว่า ไม่สามารถที่จะไปยับยั้งได้ <coughs> อีกภาพหนึ่งมุมนี้ก็คือแย่งกันขึ้นเครื่องบิน ไม่เป็นอันฟังเสียงแล้ว <coughs> ภาพนี้แคปชั่นอธิบายว่าเมื่อเช้าวันที่16คือเมื่อวานนี้เอง สถานการณ์ที่สนามบินนานาชาติคาบูนั้น ย่ำแย่ลงอย่างชัดเจน คนหลายร้อยคน วิ่ง ตามเครื่องบิน และบางคนก็ วิ่งปั๊บพยายามปีนขึ้นไปเพื่อจะขึ้นเครื่องบินก็หล่นลงมา เพราะว่ายื้อแย่งกันก็เหยียบกันด้วย ภาพนี้คงจินตนาการไม่ยากนะครับว่าต่างคนต่างแย่งกันอย่างนี้เนี่ยมันก็ต้องเหยียบกันมันก็ต้องดันกันมันก็ต้องผลักกัน ตัวใครตัวมัน ชีวิตใครชีวิตมัน ภาพนี้เตือนให้เราเห็นภาพของไส้ง่อนแตกเมื่อ 1975 เมื่อ 46 ปีก่อน มันมีอะไรที่คล้ายกันอย่างน่าอัศจรรย์เลยนะครับ มันคล้ายกันประการหนึ่งเลยก็คือว่าตอนที่ทหารเวียดนามเหนือ ขับรถถังเนี่ย 2-3 คันบุกเข้ามาถึงไส้ง่อน เวียดนามเหนือนี่ สู้กับอเมริกันมา10 กว่าปี <coughs> ในเวียดนาม เวียดนาม กลายเป็นสมรภูมิรบดังที่สุดของโลกในขณะนั้น สหรัฐประกาศถอนตัว แล้วก็อ้างว่า มีการสร้างกองทัพเวียดนามใต้แข็งแกร่งพอที่จะสู้กับเวียดนามเหนือได้แล้ว ตอนนั้นใช้คำว่า Vietnamization of the war Vietnamization คือทำให้สงครามนี้เป็นของเวียดนามเท่านั้น อเมริกาก็อ้างว่าฝึกปรือกองกำลัง ของเขาเองเนี่ย ของเวียดนามใต้ได้สำเร็จแล้วอเมริกาถอยกลับไปสู้กันเองได้แล้ว ไม่ต้องห่วงแล้ว คนอเมริกันต้องการให้ทหารอเมริกันกลับบ้านสักที <coughs> พอทหารเวียดนามเหนือบุกเข้ามาเข้าไส้ง่อน ก็คงเตรียมการจะต้องสู้รบกันหนัก คงจะทหารเวียดนามใต้เนี่ย ฝึกปรือมาอย่างดีอาวุธจากสหรัฐเนี่ยคงต้องสู้กันหนักละ คงยื้อกันอยู่นานละ ที่ไหนได้ครับ ทหารเวียดนามเหนือขับรถถังเข้ามา ไม่กี่คันเนี่ยลุยเข้ามาถึง กลางกรุงไส้ง่อนเข้ามาที่ทำเนียบประธานาธิบดีไม่มีการต่อสู้ใดๆเลยครับ แปลว่าทหารเวียดนามใต้ ยอม และก็ไม่เห็นประโยชน์ที่จะสู้กันเพราะว่าก็เป็นเวียดนามเหมือนกัน จิตสำนึกของความเป็นชาตินิยม แล้วก็มองเห็นว่าสู้รบกันก็ตายกันอีก แล้วก็ยืดเยื้อกันอีก รวมชาติกันดีกว่า ตัด fast forward มาวันที่ 15 สิงหาคม 46 ปีผ่านไปปี 2021 เหตุการณ์เกิดที่กรุงคาบูล เมืองหลวงอัฟกานิสถาน สหรัฐเข้าไปทำสงคราม 20 ปี ขับไล่ตอลิบันซึ่งเคยเป็นรัฐบาล เพราะว่าอเมริกาบอกว่าตอลิบันสนับสนุนแอลไกดาซึ่งสนับสนุนโอซามาบินลาเดนซึ่งเป็นคนบงการสั่งให้ก่อการร้ายกลางกรุงนิวยอร์ก จี้เครื่องบินไป <coughs> บินชน ตึกแฝด อเมริกาส่งทหารเข้ามา ขับไล่ตอลิบันออกแล้วก็ จัดให้มีการเลือกตั้ง รัฐบาลที่สนับสนุนโดยสหรัฐก็ เปลี่ยนมาผู้นำ4 คนในช่วง 20 ปี วันดีคืนดี ภายใต้ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ก็ประกาศกลับบ้านละไม่เอาละ เพราะคนอเมริกันไม่ต้องการ ให้ทหารอเมริกันไปสู้รบต่างประเทศเสียชีวิต โจไบเดนขึ้นมาเป็นประธานาธิบดี ก็เดินหน้าต่อนโยบายนี้ เมื่อเดือนเมษายนที่ผ่านมาโจไบเดนประกาศ จะถอนทหารอเมริกันออกจากอัฟกานิสถานทั้งหมด ภายใน 11 กันยา 11 กันยาคือวันครบรอบของเหตุการณ์ 911 แต่ยังไม่ทันถึงกันยานี่เพิ่งสิงหา โจไบเดนประกาศได้เพียงไม่กี่สัปดาห์ครับ ก็ถอนทหารเริ่มถอนทหารอเมริกันออก ก็ เชื่อโจไบเดนก็เชื่อว่า จะสามารถ ที่จะให้ ทหารอัฟกานิสถานรัฐบาลอัฟกานที่ตัวเอง ส่งเสริมสนับสนุนและฝึกปรือมานั้นเนี่ย จะต้าน การรุกคืบ ของตอลิบันได้ ที่ไหนได้ครับ ไม่ถึง2 สัปดาห์ ตาลิบันบุกยึดเมืองทีละเมือง2 เมืองเมืองเอกของจังหวัดต่างๆ10 จังหวัดได้ภายใน2 สัปดาห์ ข่าวกรองอเมริกาบอกว่า ในภาพเลวร้ายที่สุด ตาลิบันอาจจะยึด กาบูได้ก็ต้องใช้เวลาอีกสัก3 เดือน เพราะเขาเชื่อว่าทหาร อัฟกานิสถานของรัฐบาลน่าจะต้านอยู่ เพราะว่าฝึกมาอย่างดีอาวุธก็มีให้เต็มที่ ไบเดนถึงกับบอกว่ามีตั้ง 300,000 คน ทหารอัฟกานรัฐบาลอัฟกานที่ฝึกให้ ขณะที่ของตาลิบันนั้น มีเพียง 70,000 กว่าคนเท่านั้น 300,000 ต่อ 70,000 สู้ได้อยู่แล้ว แต่เอาเข้าจริงๆเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาครับ ตาลิบันบุกเข้าไปถึง กาบู และภาพมันก็ ฉายซ้ำกับของไซ่ง่อนเมื่อปี 1975 คือไม่มีการต่อสู้ใดๆเลย เดินเข้าไปเฉยเลยครับ เพราะว่าทหารอัฟกานก็ไม่สู้ ก็คงจะเป็นความรู้สึกเหมือนกับคนเวียดนามใต้ทหารเวียดนามใต้ขณะนั้น 1975 ว่าสู้รบไปก็ไม่มีประโยชน์แล้ว มีแต่จะตาย ตาลิบันเองก็รู้ว่า จะต้องให้กำลังใจ กับคนต่างๆว่าตาลิบันจะไม่กลับมายึดอำนาจแล้วจะใช้ วิธีการอย่างที่อเมริกากล่าวหาหรือที่คนทั่วไปแม้กระทั่งคนอัฟกานเองกลัว คือจะเป็นการปกครองแบบเคร่งศาสนาใช้กฎหมายชาริยา ซึ่ง เคร่งครัด ผู้หญิง มีการศึกษาไม่ได้ มีบทบาทในสังคมไม่ได้ต้อง ฟังคำสั่งจากผู้ชายเท่านั้น และการลงโทษกฎหมายต่างๆนานานั้นตอลิบันก็เคยแสดงถึงความ สุดโต่งในหลายๆด้าน คนอัฟกานิสถานจำนวนไม่น้อยก็กลัว ก็เป็นที่มาของภาพ ที่หนีตายกันที่สนามบินกาบูเมื่อวานนี้ สหรัฐนี่ส่งทหารไป 3,000 คนนะครับ ไม่ได้ส่งไปรบนะครับส่งไปอพยพคนของเขากลับมา แต่เขาคงคาดไม่ถึงครับ ว่าคน อัฟกานิสถานเนี่ยจะหนีตายกัน จนกระทั่งบุกไปที่ สนามบินขอขึ้นเครื่องบินหมดเห็นภาพทางอากาศนี้ไหมครับนี่เป็นภาพดาวเทียมนะครับ จะเห็นฝูงชนของชาวอัฟกานเนี่ยที่วิ่ง เหมือนกับมดเลยนะครับ เครื่องบินอเมริกัน3ลำเนี่ยที่ส่งมาขน <coughs> นี่จะเป็นภาพประวัติศาสตร์ที่จะ บันทึกเอาไว้อีกยาวนาน ว่าความล้มเหลวของสหรัฐ ในนโยบาย ต่างประเทศนโยบายของการเข้าไป แทรกแซงกิจการประเทศอื่น ที่อ้างว่าเพื่อปกป้องความมั่นคงตัวเองนั้นเนี่ยท้ายที่สุดอเมริกันก็ไม่อึดพอ ไม่มีความ มุ่งมั่นพอที่จะ ตรึงหรือว่าที่จะสร้างความแข็งแกร่งให้กับประเทศนั้นๆ ในการที่จะเดินหน้า ต่อไป ฉะนั้นอัฟกานิสถานก็จะกลายเป็นอีกจุดหนึ่งจากนี้ไปที่น่าสนใจเป็นอย่างยิ่ง จีนรัสเซีย อิหร่านก็แสดงจุดยืน เข้าข้างตาลิบัน อเมริกาจะทำอย่างไรนี่น่าสนใจมาก ประธานาธิบดีโจไบเดนออกทีวีครับ เวลาบ้านเราก็ประมาณตี 3ออกมายืนยันว่าสิ่งที่ตัดสินใจถอนตัวออกจากอัฟกานิสถานนั้นถูกต้องแล้ว แล้วก็อ้างว่า <coughs> ที่ <coughs> ตกอยู่ในมือ ของ ตาลิบันเร็วอย่างน่ากลัวนั้นก็เป็นเพราะว่าทหาร อัฟกานที่สหรัฐฝึกนั้น ไม่ ลุกขึ้นมาสู้ ไบเดนก็ยังปากแข็งนะครับ <coughs> ยืนยันว่าจุดยืนการเดินหน้าถอนกำลังทหารสหรัฐออกจากอัฟกานิสถาน ถูกต้องแล้ว และก็ยังยืนยันว่า นโยบายนี้จะเดินหน้าต่อไป ไบเดนบอกว่าภารกิจของกองทัพสหรัฐในอัฟกานิสถานไม่เคยเป็นเรื่องของการช่วยสร้างชาติ ข้อนี้ก็น่าสงสัยเพราะว่าผู้นำสหรัฐนั้นแต่ไหนแต่ไรมา ก็จะยืนยันว่าจะช่วยประเทศนั้นประเทศนี้ในการสร้างชาติของเขา nation building คำนี้ ผู้นำสหรัฐ ยุคที่ผ่านมาจะใช้คำนี้ตลอด ไปช่วยเขาสร้างประเทศของเขา แต่จะเป็นการสร้างประเทศของเขาในแนวทางที่สหรัฐเห็นด้วยหรือสนับสนุน ไบเดนบอกว่าภัยคุกคามจากการก่อการร้ายที่นำพาให้ทหารอเมริกันต้องเข้าไปปฏิบัติการในอัฟกานิสถานนั้น กลับขยายผลในวงกว้างออกไปยังประเทศอื่นๆที่อยู่ข้างเคียงด้วย ก็เขาอ้างเหตุว่าตอนนี้ก็จัดการเรื่องก่อการร้ายได้แล้ว และที่สหรัฐตกลงกับตอลิบันในการเจรจาก่อนหน้านี้เนี่ย ตั้งแต่ยุคของทรัมป์เนี่ย ก็คือสหรัฐบอกกับตอลิบันว่าพร้อมจะถอนทหารออกถ้าตอลิบันรับปากว่าจะไม่ยุ่งกับกลุ่มก่อการร้าย โดยเฉพาะ อัลกออิดะห์ ก็ดูเหมือนว่าตอลิบันจะยอมเงื่อนไขนี้ ที่ยอมก็คงจะชัดเจนว่าตอลิบันก็ต้องการที่จะมีสถานภาพในเวทีระหว่างประเทศในฐานะที่เป็น รัฐบาลของ อัฟกานิสถานที่มีมาตรฐานสากล ไบเดนในคำปราศัยเมื่อตอนตี 3เวลาบ้านเราเนี่ยบอกว่า ยอมรับ ว่าการที่กลุ่มตอลิบันมีชัยชนะในการยึดพื้นที่ต่างๆทั่วอัฟกานิสถานนั้นเนี่ย เกิดขึ้น อย่าง เงียบสงบกว่าที่คาดไว้ คือหมายว่ามันราบเรียบ ราบคาบเกินกว่าที่อเมริกาคิด อเมริกาคิดว่าต้องมีการสู้กัน ฝึกคนของทหารของรัฐบาลอัฟกานิสถานเนี่ยเพื่อให้มาสู้ แต่นี่ มัน สงบเงียบกว่าที่คาดเอาไว้ ไบเดนก็ย้ำนะครับว่าการสั่งการให้ทหารสหรัฐเข้าสู้รบในกรณีนี้ เป็นสิ่งที่ผิดเพราะแม้แต่กองกำลังอัฟกานเองก็ยังไม่คิดจะจับอาวุธขึ้นมาสู้ด้วยซ้ำหมายความว่านักข่าวถาม แต่จริงๆไบเดนพูดอยู่เป็นคำปราศัยนะครับไม่ได้ตอบคำถามนักข่าวแต่คำถามที่มาจากสื่อก่อนหน้านี้ ก็คือว่า เอ๊ะที่ส่งทหารกลับไปประมาณ 3,000 คน และเพิ่มมาเป็น 4,000 5,000 คนในวันสองวันที่ผ่านมาเนี่ย ไปสู้รบกับตอลิบันหรือว่าไปทำอะไร บอกว่าไม่ เพราะว่าทหารอัฟกานเองเนี่ยยังไม่สู้เลย จะให้ทหารอเมริกันไปสู้ได้อย่างไร ดังนั้นที่ส่งไปนั้นก็เพื่อที่จะให้ไปช่วยอพยพผู้คนเท่านั้น 20 ปีเต็มๆนะครับที่ฐานสหรัฐ ถูกส่งไปสู้ที่นั่น ประธานาธิบดี สหรัฐ 4 คน จนกระทั่งถึงไบเดน ประกาศเมื่อเดือนเมษายนนี้ว่าจะเริ่มถอนกำลังกลับ ตอนแรกก็บอกสิ้นเดือนสิงหาแต่ความจริงนั้นเนี่ย เป้าหมายทางการคือ 911 เดือน 9 วันที่ 11 ตรงกับเหตุการณ์ 911 ที่สหรัฐอเมริกา ทั้งที่ความจริง บรรดาแม่ทัพนายกอง ในกระทรวงกลาโหมเนี่ย ก็ได้เตือนไบเดนเอาไว้ก่อนหน้านี้ว่า ควรจะให้คงกำลัง บางส่วนเอาไว้ เผื่อว่าจะต้องช่วยปกป้อง กองกำลังของรัฐบาลอัฟกานิสถาน ในการยัน ตาลิบันเอาไว้ แต่ไบเดนไม่เชื่อ ไบเดนยืนยัน ว่า ถอนก็คือถอนทั้งหมด แล้วก็ให้รัฐบาลอัฟกานิสถาน ภายใต้ประธานาธิบดีอัชราฟ กานีเนี่ย เป็นคน สู้ด้วยตัวเอง ที่เวียดนามในปี 1975 ใช้คำว่า Vietnamization เป็นศัพท์ที่ ขณะนั้นประธานาธิบดี ลินดอนบีจอห์นสัน หลังเคนเนดี เป็นคน หาทางออกตามมาด้วยนิกสัน คำนี้ก็เขียนขึ้นมา หรือว่า ร้อยเรียงขึ้นมาเนี่ยเพื่อที่จะหาทาง ถอนตัวจะออกจาก เวียดนามเท่านั้น แต่คำว่าอัฟกานิสถาน Afghanistanization ผมไม่เคยได้ยินนะครับ เพราะอเมริกาไม่เคยประกาศหรือว่าคิดประดิษฐ์ประดอยคำนี้ว่า ต่อไปนี้สงครามในอัฟกานิสถานเป็นเรื่องของคนอัฟกานิสถานละ สหรัฐจะไม่เกี่ยวแล้วไม่มีแต่ คนวิจารณ์ไบเดนว่าปุ๊บปั๊บเกินไป ที่อเมริกานี่เสียงวิจารณ์นี่หนักนะครับแล้วก็บอกว่า นี่เป็นความผิดพลาดใหญ่ที่สุดตั้งแต่ไบเดนเข้ามานั่งทำเนียบขาวเมื่อเดือนมกราคม เป็นรอยด่างเพราะมันสะท้อน ว่า บทบาทอิทธิพลบารมีสหรัฐในโลกเนี่ยย่ำแย่มาก พูดง่ายๆคือสู้กับหน่วยจรยุทธ์ยังไม่ได้เลย แล้วก็หนีไม่พ้นจะต้องมีคนไปเปรียบเทียบกับสงครามเวียดนามตอนที่เวียดกง อาวุธ มีน้อยกว่าอเมริกามากมายหลายหลายสิบเท่านะ แล้วก็ยังมีการจารึกกันเป็นตำนานเล่าขานกันถึงทุกวันนี้ว่า ทหารอเมริกันส่งไปเวียดนามเนี่ย มีทั้งปืน M16 มีทั้งเครื่องบินระเบิดถล่ม อย่างหนัก และเครื่องบินถล่มนี่มาจากฐานทัพในไทยนะครับ มาจากอุบลอุดรตาคลีนครพนม และกองทัพของเวียดนามเหนือหรือเวียดกงที่เป็น หน่วยรบของเวียดนามเหนือ บ่อยครั้ง ใช้ไม้ไผ่ ขุดหลุม ล่อให้ทหารอเมริกันที่มีปืน M16 แล้วก็มีระเบิดเต็มตัวเนี่ยหล่นเข้าไปใน คอกหลุม แล้วก็บาดเจ็บด้วย ไม้ไผ่แหลมๆ ที่ใช้กันแบบกองโจรนั่นแหละ แล้วท้ายที่สุดอเมริกัน ซึ่งเป็นประเทศมหาอำนาจใหญ่ที่สุดของโลกมีอาวุธยุทโธปกรณ์ลำดับหนึ่งของโลก งบประมาณมหาศาล ยังดึงเอาพันธมิตรเข้าไปร่วมรบกันอีกกี่ประเทศก็ไม่รู้ ที่เวียดนามนี่นะครับ ทหารไทยก็ส่งไปนะครับ แพ้ครับ แพ้จรยุทธ์ ฉันใดก็ฉันนั้นสถานการณ์ในอัฟกานิสถานนั้นก็มีความละม้ายคล้ายกันตรงนี้ ถึงแม้ว่าในรายละเอียดบางอย่างจะไม่เหมือนกันเลย ของเวียดนามนั้นคือการสู้เรื่องอุดมการณ์ การเมืองระหว่างคอมมิวนิสต์กับโลกเสรี ของอัฟกานิสถานนั้นเป็นการสู้รบระหว่าง กลุ่ม ชาตินิยมกลุ่มติดอาวุธ กลุ่มศาสนา กับ มหาอำนาจอย่างอเมริกา ที่ ต้องการให้อัฟกานิสถานนั้นปกครอง ในระบอบที่ตัวเองต้องการเห็นและ ต้องการสกัดไม่ให้มีการส่งเสริม กลุ่ม ที่อเมริกาเรียกว่าก่อการร้ายที่จะไปโจมตีสหรัฐ พูดง่ายๆสหรัฐมาอัฟกานิสถานเพื่อจะมาสกัดต้นตอ ต้นทาง สารตั้งต้นของกลุ่มที่ต้องการจะก่อการ ในอเมริกา ดังนั้นไม่ใช่เรื่องอุดมการณ์ทางการเมือง แล้วก็ไม่ใช่แม้กระทั่งเรื่องศาสนา แต่เป็นเรื่องของ ความมั่นคงและการเมืองการทูตความมั่นคงระหว่างประเทศที่สหรัฐ ถือว่าตัวเองมีอำนาจ และอ้างได้ว่ามันกระทบความมั่นคงของสหรัฐเพราะกลุ่มที่อยู่ที่อัฟกานิสถานนั้น สนับสนุน ส่งเสริม ให้ท้ายกลุ่มก่อการร้ายที่สหรัฐถือว่าเป็นศัตรูอันร้ายกาจ นี่คือภาพล่าสุดของวันนี้ คืนนี้เรายังวิเคราะห์ต่อนะครับ ว่าแล้วตาลิบันจะทำอย่างไร ต่อไป และ มหาอำนาจอย่างจีนรัสเซีย ตุรกี อิหร่าน จะมีการ ทำให้ตาลิบันกลับมามีอำนาจในรูปแบบไหน สหประชาชาติจะยอมรับตาลิบันหรือไม่ ตาลิบันจะปรับตัวให้เป็น รัฐบาลปกครองประเทศ ที่มีมาตรฐานที่ตาลิบันอยากจะให้ เวทีประชาคมโลกยอมรับหรือไม่ ล้วนแล้วแต่เป็นเรื่องที่น่าสนใจน่าติดตามน่าวิเคราะห์เป็นอย่างยิ่งครับ ขอบคุณ